มันจะควรไป อันนั้นก็ควรไปหันต้น ไปกันแล้วเกี่ยวยุคของยุค่าเข้าเดียวหัวป้าบัว
คือปลดออกมาเลยจังซั่น เบิ่งสิตัว เป็นไงต้องสะแนนพี่ เนี่ยต้องนี่
ไปหอดกันแล้วมันสิเข้ากันก็
มาห่อนไม้ก็มาพอแล้วครับ
มันสวมมันแท้เลยทั้ง
ถ้ารอรุ่นมึงครับท่านผู้ชม พา ไปน้ำคันแท้อยู่หว่านแหบ่ท่านใดครับ มื้อนี้มาเขตท้องที่จังหวัดศรีสะเกษครับ แถวนี้ ที่ขึ้นอำเภอหยังหนอง
ราศี
แถวนี้ที่เป็นอำเภอราศีสไลยครับแถวนี้
พุ่นใต้อยู่ด้วยมันท่านหอดราศี บันดาลราศี เขาก็ลงมือ
เดี๋ยวรอลุ้นครับท่านผู้ชม
มันไปเขา มันก็ยับไปเรื่อยติดฟังครับ ปลาก็เป็นกัน มันเมียบ่ เอาว่าใจนี่ เดี๋ยว ใจหนาเด้อ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน มันขึ้นก่อนจะขึ้นเข้าไป ทางไปเด้อทางไป แง่งก่อน
โอ้
โอ้ยถือต้นเสริมต้นแหม
มันก็ถึงแล้ว
ปลามันขึ้นทั่ว
อันขึ้นไว้
อ๋อคือวานไว้เถอะสันดอกก็ยังปลาแรงขึ้นไกลๆมันมุดโดนแล้ว โอ้ยแม่บ่เห็นตัวปลาก็อยู่ที่มันอยู่ที่แม่เห็นปลาโดดโดดโดดขึ้น ม้วนไปหุ่น
หัวใหญ่มันบ่ทันมัน
ท่าน
โอ้ยปลาไก่เหี้ยเลยนะเอาขึ้นแน่เลย
ถูกเกิดจิ้มไว้แล้วก็เอาเหี้ยมา
ตำเหียอยู่ ตำเหียอยู่
ทำเหี้ยอยู่
ตำเหียตึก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 
นั่นแหละเอาเกิดจิ้มไว้ก้อนจะเอาไปนี่มันแกนอยู่
หมูนั่นคือเป็นบาหมูนั่นคือ
ว่าเป็นยันไปถือกัน
ลูกคือสิไกลไปไกลเด้
แต่มันไปถือมืออยู่หัว
ต้องว่านี่
โอ้นั่นไปอยู่นี่เอาลูกหมูนี่ก็อยู่ในแหอยู่
น้ำ ขาด เอาเป็นเท่าบ้านไปตัวมูอยู่หัวน้ำนั่นมันงามคักนั่นแหละ ติดแต่เดียวเลย
แม่นไปสาก็ลูกเลย
เดี๋ยวมันก็ยังเป็นตึก
ยิบ <laughs> ลูกก็จะกลายไปแล้วโอเคขอบ่หอดลูกเลย
ลูกมันยาวมันขึ้นสองหมู่
ว่ามาซุ่มไปก่อน แต่ว่าปลาคือบ่ไปมันลูกมัน
ไปแล้วมันเป็น อยู่หมดทุกคนเนาะ ว่าอย่างกันนั่นปลาคืออย่างเราอยู่ไกลผมก็ไปสิทธิ์แหไว้ถือว่า
โอ้มันลงแล้วมันทิดเหียไปน่ะมันขึ้น
เป็นรอดรุ่นครับท่านผู้ชมเสี้ยนเขาวานแล้ว เมื่อกี้นี่ลงเรือไปไล่ปลาออกจากป่าให้เพิ่นวาน ครับผูกป้อมไว้
บ่ายังเหียออกมัน ขึ้นแดงจึง
ปลาบ่ได้มุดลงคือลงขี้ดินเลยที่เดียวนี้
ลงเมือดนั่นล่ะแต่ว่าตอนเหียเข้าไปเหียมันเนี่ยมัน
ครับผูกป้อมไว้อยู่นี่ เอาไม้พายต่อเบิ่งอันพื้นเบิ่งเสี้ยนนั่น หกอยู่ติ
เปลี่ยนแห้งขี้ดิน
แต่ว่าวันเปลี่ยนคัก
มีหยังเลยล่ะ มีเฟี้ยงมันนี่แหละมีเฟี้ยงมันมีหยังเลย
แล้วรอลุ้นกับท่านผู้ชม หว่านแหแล้วผูกป้อมเอารองเท้าผูกป้อมไว้อยู่นี่
เหียตกลงมันขึ้นแดงจึงมัน
ยางเบิ่ง
หันบ่อนขึ้นว่าหันมันเขาทั้งกูได้เลย
ขึ้นมันขึ้นของวานอยู่
โอ้ยเหียไปพอแห้งเนาะ
มีคนเหยียบเพื่ออย่างไร
เออ
เด็กขึ้นก็เจ้าอยู่เสียวขึ้น
แล้วรอลุ้นกับท่านผู้ชม
บ่ปลาบ่ตำมันเปลี่ยนปานนี้นะ
เสี้ยนแหเขากำลัง ลงเบิ่ง
แต่ว่าลูกบ่ไปใส่เดียววะ
อ่านไฟโอโออยู่นั่นต้นนาปี หมดลงเอาเลย
ตรวจไฟงับไปเรื่อยอยู่
อ๋อ
แฟนดีวะไอ้ว่าในป่าบัวอีกบ่ถือ
ปลาเมียมันต้องเร็วกว่าลูกเมีย แหไปตกกัน เมียมันบิดพอดีว่าซ่อมมึง
จับหอย กายกี่เบาบ่เด้อ
ครับเสี้ยนก็ พอปลาอยู่ครับ
เด้ล่ะ
เรียนยางไว้เนี่ย ปลามันเลียนหลบคนเนาะบ่เห็นมันง่ายๆดิ
ตัวนึงสิซ่าวะ
เห็นขาคนยางไปมันก็เลียนหลบเนี่ยของมันแนมเห็นอยู่ในน้ำแนมเห็น
แต่ว่าตัวนึง มันสิอยู่นำกันนั่นล่ะเนี่ยมึง เกี่ยวกับตัวอยู่ค่าดูเนาะ ความไป มันเท่ากับความไปหันต้น ใส่กันแล้วเกี่ยวยุคของอยู่ค่าเข้าเดียวบอกกับป้าบัวเนี่ย
คือปลดออกมาเลยจังซั่น
เรื่องกี่ตัว
เป็นไงต้องใส่แน่น เนี่ยต้องนี่ เจียนเพิ่นจะยังปลดปลาจากแหมาเลยจังท่านพี่น้องเลื่อนดินรุดมือพ่อเม็ด อันท่านตัวหนึ่งครับ
ยกยกวะ
เพราะว่า สิทธิ์แหไปนั่นลูกขึ้น ลูกมุดขึ้นก้อน เนี่ยตัวหนึ่งอาจสีเร็วสีนี้เห็นแห
ไปกันไปนั่น
ได้ท่านตัวเดียว
ฮะ
ไปกันไป
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
ได้แล้วมันไปโคตรงูอยู่